สวัสดีค่ะ แม่อุ๋ยพาเลาะ มื้อนี้พาอยู่บ้านพี่น้อง แม่อุ๋ยสิพามาเบิ่งแม่อุ๋ยเย็บผ้าเช็ดเท้าแบบใหม่ สวยงามบ่จ้า นี่คือผ้าเช็ดเท้าแบบใหม่ เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมพี่น้อง มื้อใดบ่ได้ออกข้างนอกก็เย็บผ้า นี่จ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งวิธีทำเนาะ อันนี้คือแม่อุ๋ยเย็บไว้แล้ว ก่อนอื่นเราก็ตัดผ้าก่อน ผ้ามันก็สิมาเป็นกระสอบ เราก็มาตัดเอา เศษผ้าสิตัดอยู่ประมาณ 2 นิ้ว แล้วก็มาเย็บแบบนี้ ต่อเป็นเครือเป็นเครือไป นี่แม่อุ๋ยเย็บไว้ จะแยกสีไว้ อันนี้คือแม่อุ๋ยตัดแล้ว ตัดแล้วแม่อุ๋ยก็สิแยกใส่ถังไว้ อันนี้คือเฮาเย็บแบบนี้ แบบนี้คือบ่ต้องมานั่งพับพี่น้อง จับย่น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 เอาเลย เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิพาเย็บเนาะ ว่าเขาเย็บแบบใด เย็บนำบ่ทันพี่น้อง จ้า มาเบิ่งกัน อันนี้คือรอยต่อพี่น้อง แม่อุ๋ยก็สิเสี่ยงแบบนี้ หลบเข้าไปแบบนี้เลย มองเห็นบ่น้อ ชัดบ่ ก็สิพับแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ พอสิจบก็สิพับแบบนี้ แล้วก็เอาอีกแผ่นยัดลงไปข้างล่างมัน แม่อุ๋ยเฮ็ดส่ง ราคาส่ง 10 บาท แผ่นละ 10 บาท เย็บจั่งใดก็บ่ทันพี่น้อง กลางคืนก็บ่ค่อยได้เย็บ บ่เห็นหุง ตาบ่ดีแล้ว ถ้าเฮาสิจบก็แบบนี้เลย แบบนี้ เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิมาวนเป็นผืนให้เบิ่งนะจ้า จ้า มาเบิ่ง อันนี้คือแผ่นรองพี่น้อง แผ่นรองเขาก็สิมีขายแผ่นละ 2 บาท อันนี้คือข้างล่างมันก็จะเป็นคือคล้ายๆสำลีเนาะ ข้างบนก็จะเรียบๆ แล้วเฮาเย็บเฮาก็เอาทางเรียบขึ้น ทางนี้มันจะได้แบบเกาะพื้น อันนี้แม่อุ๋ยก็ลงทุนซื้อแผ่นละ 2 บาท ผ้าก็กิโลละ 10 บาท เดี๋ยวแม่อุ๋ยสิเย็บให้เบิ่ง แนมเห็นบ่น้อ มาจ้า เฮาเริ่มตรงไหนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นวงกลม มันจะมีสองแบบ แบบสี่เหลี่ยมกับแบบวงกลมพี่น้อง ทุลักทุเลเด้อ เริ่มตรงไหนก็ได้จ้า วนไปเรื่อยๆ ประมาณแผ่นล่างให้มันเหลือประมาณตีนผีหนึ่ง วนแบบนี้แหละจ้ะ ไปเรื่อยๆ สีแรกแม่อุ๋ยจะวนสามรอบ สีที่สองค่อย เฮาก็สลับสี สีที่สองค่อยสี่รอบ พอถึงเวลาตอนจบ อันนี้ตัดเลยค่ะ ตัดไปเลย อุ้ย โดนขากล้อง เวลาต่อกะเนียนๆจักหน่อย นี่คือจบ แล้วก็เปิดขึ้นเลย มาเริ่มแถวสองใหม่ บ่มีผู้ถือกล้องให้พี่น้อง แนมเห็นบ่จ้า ผิดทาง ก็เปิดแถวแรกขึ้น ก็วนไปเรื่อยๆเลย ความถี่ห่างก็จะอยู่แบบประมาณนี้ค่ะ ตีนผีหนึ่ง ใหญ่กว่าตีนผีหนึ่งก็ได้หน่อย กะเอาว่ามันงามน่ะ บ่ห่างเกินไป อันนี้พอถึงใกล้จะจบ อันนี้คือ ต่อแบบนี้เลย ตรงนี้เราบ่ต้องตัดแล้วจ้ะ ไปแบบนี้เลยค่ะ วนไปเลย วนไปเรื่อยๆ เลย นี่จ้า พอถึงจะจบรอบแล้วแม่นบ่ อันนี้คือตอนเราเริ่ม ตรงนี้ เริ่มจากตรงนี้ แล้วก็มาจบจากตรงนี้ มองเห็นบ่น้อ แล้วเราก็ตัดเลยจ้ะ นี่คือหม่องเริ่ม เอาเมื่อกี้สีผิด <laughs> เราก็จะมาจบตรงนี้นะ แล้วก็ตัดไปเลย แล้วจะเปลี่ยนสีใหม่ละ ง่ายๆ จ้า ง่ายๆ ง่ายกว่าแบบเราพับ จบแล้วเราก็เอาสีใหม่ แม่อุ๋ยสิเอาสีนี้ เตรียมไว้เลย มองเห็นไหมเอ่ย ต่อเลยจ้ะ ต่อไปเลย ก็หมุน หมุนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ แบบนี้แหละ ให้มันได้ประมาณ 10 รอบ 11 รอบก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอย่า ถ้าต่ำกว่าเก้ารอบ ถ้าแปดหรือว่าเจ็ด มันจะห่างเกินไป มันก็จะดูไม่สวยงาม ก็วนๆ ไปเรื่อยๆ เลยจ้ะ จนกว่า จะให้เบิ่ง จนกว่ามันจะครบสี่รอบ แม่อุ๋ย เพราะว่าแม่อุ๋ยจะเอาสี่รอบ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งอีกเนาะ มาจ้า ครบสี่รอบแล้ว ตรงนี้คือตรงเริ่ม มาอีกกัน เย็บเร็วบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าแม่อุ๋ยรุ่นขากล้องรุ่นขาหนีบ ค่ะ ตรงนี้คือตรงเริ่มแม่นบ่คะ ตรงนี้เราเริ่ม เราก็จะจบตรงนี้ แล้วก็แม่อุ๋ยก็สิเปลี่ยนสี ทุลักทุเลแหน่เด้อ บ่มีผู้ใดจับถือกล้องให้ ก็สิเปลี่ยนสี เอาสีใหม่มาใส่ สีก็ตามใจเราเลยจ้า เรามักสีใดเราก็ใส่เข้าไป เปิดขึ้นมันจั่งบ่เหยียบ มองเห็นบ่น้อ ข้องใจตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามแม่อุ๋ยได้เด้อจ้า เดี๋ยวแม่อุ๋ยจะวนวน รอบในนี่บ่ต้องซีเรียสว่ามันสิได้จักรอบ ทำวนไปเลยจ้า วนไปจนกว่ามันจะปิดช่องว่าง จะเฮ็ดเป็นอาชีพเสริม อาชีพหลักก็ได้เลยจ้ะ แม่อุ๋ยก็ส่งโอท็อป เพราะว่าอยู่บ้านมันมีกลุ่มโอท็อป เพิ่นอยากได้เป็นพันผืนน่ะ เย็บบ่ทัน แต่ก็มีหลายคนที่มารับไปเย็บ หมุนไปเรื่อยๆ ถ้าเราเย็บถี่มันก็งาม มันก็หนา แต่ถ้าเราเย็บห่างมันก็บ่งาม ใกล้สิจบละ เหลืออีกประมาณสองรอบ ขายกตีนผีบ่ได้พี่น้อง <laughs> ขาแม่อุ๋ยหนีบขากล้องไว้ เดี๋ยวตอนจบสิให้เบิ่งว่าจบแบบใด เนี่ยจ้า เพราะมันจะเหลือจั่งซี้ มันจะเหลือวงกลมจั่งซี้แม่นบ่ แม่อุ๋ยก็จะเย็บแบบนี้เลย ตัดเลย แต่ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเด้อจ้า อาจจะจบบ่คือกันแต่ละคน แต่ว่างานออกมาคือกัน ของแม่อุ๋ยก็จะจบแบบนี้เลย ย้ำนิดนึง เพื่อความแข็งแรง จบแล้ว เวลาเอาออกก็ดึงแบบนี้เลย ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่าง ปึ๊ด เนี่ย ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เลย ข้างล่างมันก็จะจบแบบนี้ วนวนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 นี่ได้ 12 รอบ นี่ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้จ้า จะให้ดู อืด แม่ นี่คือแม่อุ๋ยเย็บแบบ สวยงามบ่จ้า ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่อุ๋ยด้วยเด้อ แม่อุ๋ยเอามาแบ่งปันรายได้เสริม จ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ